ก็ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้เสียโฉมมาอย่างหวุดหวิดนะครับสำหรับนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโปครับที่เจอเหตุการณ์กระจกแตกถึง สอง ครั้ง โดยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในกองถ่ายนะครับและครั้งที่ สอง กระจกกั้นห้องน้ำที่บ้านระเบิดเอง ขณะที่แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่นะฮะแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงแต่ยอมรับนะครับว่าทำให้ตนเนี่ยกลายเป็นคนระแวงเมื่อเห็นกระจกไปเลยทีเดียว และเร็วๆนี้นะครับก็มีเตรียมไปทำบุญด้วยครับ
คือล่าสุดก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยแบบกระจกแตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่เป็นอะไรเรายังโชคดีที่แบบ ยังมีบุญอยู่อ่ะยังพระคุ้มครองเพราะมันแตกตรงต่อหน้าเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดียยี่ห้าเราก็จะเข้ายี่สิบหกพอดีแต่ยังไม่ถึงวันเกิด เราก็แบบกระจกแตกวิ่งชนอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์ในกองอะค่ะแต่ว่าคือเราต้องชนกระจกในฉากแต่จริงๆกระจกก็ไม่เป็นอะไรเราแค่ชนแล้วก็ปั้งแล้วก็ล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอุบิเหตุตรงที่ว่ามันชนแล้วมันดันแตกเราก็ล้มไปแล้วเราก็เห็นว่ากระจกอยู่แบบวางขาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ โดนนิดเดียวมากๆคือเป็นสะเก็ดนิดเดียวที่เลือดออกพอล่าสุดห้องน้ำก็กระจกแตกระเบิดเองอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำบุญแล้วล่ะเพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาทำบุญเยอะเหมือนกันก็เลยยังโชคดีที่ยังไม่ได้เสียโฉมเป็นอะไรอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ